หมอกำชับมาว่าค่อยๆพูดค่อยๆพูด
เขาว่า ค่อยๆพูดเสียงไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวให้นี่เป็นนางเอก
เออ
ตะคอกตะคอกเลย
แล้วลิปซิงค์ได้ไหม
เออลิปซิงค์
แต่เสียงอยู่ข้างหลังพี่ไปอยู่ข้างหลังอ่ะ
ได้ค่ะ
ใช้เสียง
ใช้เสียง
ใช้เสียงพี่เขาอ่ะ
พูดบทนางเอก
ได้ค่ะ
ให้ไปรับรางวัลก่อน
แล้วบอกไม่ใช่พ่อ
ขอบคุณนะลูก
ลิเกหรือบ้านผีสิง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยของเขาดีเนาะดึกป่านนี้เสียงยังดีอยู่เลย
อโนอโนนู่นอโนนู่นโมเขาหน่อยนั่น
โนโน
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาโดนน้ำมนต์กันเหรอ
เออ
กรี๊ดกรี๊ด
ออกกรีด
ว่าไงล่ะครับคุณผู้หญิง
ชื่นชอบ
คุณเป็นใครคะ
อ๋อพอดีว่าผมทั้งสามคนน่ะ ผ่านมาทางนี้ครับและเห็นดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยก็เลยชวนกันเข้ามาโดยต้องขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ใช่โจรนะครับ
แต่หน้าตาคุณเหมือนโจรมากเลยนะคะทำตัวน่าเกลียดอีกและที่สำคัญ เฮ้ยให้กูพูดธรรมดาดีกว่าวะ
เดี๋ยวก่อนนะครับป้ายข้างหน้าเขียนว่าอะไรนะครับ
ห้ามเข้ากับได้รับอนุญาตค่ะ
ใช่
แกอ่านป่ะ
ไม่ได้อ่าน
อ่าน
ยอด
ไง
และอ่านว่าอะไรนะ
ให้เข้ามารับอนุญาต
บ้าบอคอแตก
อะไร
แล้วเป็นผู้ชายอ่ะแล้วเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยผู้หญิงทั้งนั้น
ใช่
แล้ว คุณ ไม่มีปู่ด่าย่าสอนที่หลังจะทำตัวแบบนี้นะมันไม่น่ารักเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหัวนมแล้วเม็ดมะยมดองนะ
อะไร อะไร
เฮ้ย ถ้ากูไม่ทำแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ผู้ชาย3 คนแล้วผู้หญิงไม่รู้กี่คนแล้วกูจะได้ไหมล่ะ
เออ
อันนี้อ่อยเขาเหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเพื่อนผมเนี่ยอ่านผิดนิดหน่อยครับก็เลยพากันเดินเข้ามาเลยจริงๆแล้วสถานที่ตรงนี้น่ะจะเป็นของใครผมว่ามันไม่สำคัญหรอกครับที่สำคัญเลยคือคนเราเจอกันมันก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้าง
เอ้า
ถ้าหากว่า คุณผู้หญิง
หยาบคายพูดจาอะไรน่าเกลียดแล้วจะมามีเพศสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้
ไม่ใช่
ใช่
ฮะ
ความสัม
ความสัมพันธ์
มนุษยสัมพันธ์
ฮะ
ความสัมพันธ์
เขาเรียกว่า
อะไรนะลูก
มนุษยสัมพันธ์มนุษยสัม
อ๋อ
มนุษยสัมพันธ์
มนุษย์สัมพันธ์ครับคุณไม่ใช่มนุษย์คุณไม่รู้หรอก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เต๋าเยี่ยมมากเลย
นี่นี่นี่มึงพวกกู มึงจะไปเชียร์มันทำไม
โอเคหนูขอโทษ
คุณ
มันว่าคอกเรามึงยังไปเชียร์มันอีกเหรอ
อย่าพูดอย่าเอาเราไปรู้
ผมหมายถึงว่าคุณเป็นนางฟ้า
เอ้า ไม่ใช่ควายธนูเหรอ
ไม่ใช่ เป็นนางฟ้า
อ๋อ อุ๊ยเดี๋ยวขวิดแม่งมิดเขาเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาเชิญมาทำไมเนี่ยเขาเชิญมาทำไมถามหน่อยว่าเขาเชิญมา
อุ้ย
โห
ทำไม
มงกุฎยังใหญ่ยังเล็กกว่าจมูกอีกนะครับ
มึงยังมองเป็นมงกุฎอีกเหรอเนี่ย
เธอ
คือ
นี่พูดเร็วๆนี่ออกจมูกแล้วนี่ ขี้มูกไหลเป็นทางแล้วเนี่ย
อากาศมันร้อน เออ
คุณเป็นใครดีกว่าไม่ต้องอ้อมค้อม
คือ ผมกำลังจะแนะนำตัวเลยครับคุณ
ถือว่าบุกรุก
คือถ้าคุณรู้จัก รู้ว่าผมทั้งสามคนเป็นใครนะ
ครับ
รับรองได้เลยเมษานี่หน้าร้อนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครพวกคุณเนี่ยจะต้องหนาว
บ้านมันขายน้ำแข็งหลอดเหรอ
ถามเขาสิ
น้ำแข็งป่นครับ
อ่ะ
เอ้ย
แนะนำตัวเลยเพื่อน
คุณสุภาพ
จ่ายไปเพื่อน
สตรีทั้ง1 2 3 4 5 6 6ครึ่ง
หกครึ่งยังไงวะ
นู่น
7นะมั้ง
ชุดส้มมาผู้หญิงผู้ชาย
รวมเป็น 7นี่ครึ่งนู่นนี่ครึ่ง <laughs> เฮ้ยผมสุภาพบุรุษทั้ง3คนนี้เป็นเด็กอารามครับ
หุ้ย
เป็นเด็กอาราม
เด็กอาราม
ครับผม
ไปแล้ว
หุ้ยผู้ตายแล้วขอโทษนะคะขอโทษจริงๆก็ไม่รู้จริงๆค่ะไม่ทราบว่าคุณมาจากอารามไหนคะ
วัดวาอารามครับ
ฮะ วัด เด็กวัด
ใช่
หุ้ย
โอ้โหคึกทุยด้วย
เสียเวลาคุยด้วย
เป็นไงบ้างเพื่อน
ใช่
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
อยากเก่งจริงเลยเด็กวัดเหรอเนี่ย
คืออย่าเพิ่งรังเกียจกันเลยนะถึงผมสามคนน่ะเป็นเด็กวัดก็จริงอยู่แต่ว่าชื่อผมเนี่ยก็เพราะเหมือนกันนะครับ
อืม อ๋อฉันไม่ได้อยากรู้จักสักหน่อยค่ะ
ได้เลยครับผมจะบอกให้คนรู้เดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะแล้วหรือ
ผมน่ะมีชื่อว่า สนธยาครับแต่ที่เขารู้จักกันไปทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกผมว่า แบงค์ สอนพระรามครับ
เฮ้ย
รู้จักเปล่า
รู้จักไหม
ไม่รู้จักหรอกค่ะ
รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ใช่
เคยได้ยินไหมคะเคยได้ยินไหมคะ
เคยแต่ได้ยินแบงก์กงเต็กอะค่ะ
โอ้โหดูถูกมากเลย
ผมว่า ไล่ คนแก่ๆออกมั่งเถอะครับ
โอ้ยถ้ามึงไล่คนแก่ๆออกจากคณะเนี่ยครึ่งโรงเลยนะ
เริ่มแก่กันแล้ว
เริ่มเลย
นี่เด็กพวกนี้
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วค่ะ เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามต้องปักกลางใจ ผู้ใดก็ตาม
เฮ้ย เพลงนี้ไผ่พงศธรร้อง
เฮ้ย
สอนราม
ใคร สอนรามอเนกลาภ
ไปฟังเวอร์ชันไหนมาเนี่ย
ลุงกล้วยนี่เขาอำเก่งเนาะ
อรชร
ใครกล้วย เอาขำอะไรกัน
จะตีกันเองนะ
พี่เขาเก่งอะหน้าเหมือนลูกป๊อกพุงเหมือนน้ำเพชร
เขาไม่ต้องมาน
เขามา cover คณะเราดีกว่า
กู cover หลายๆคนเลย
อ่ะแนะนำตัวเลยเพื่อน
ผม
ให้เขาอึ้ง
อยู่วัดเนี่ยผมชื่อยอดแต่ว่าถ้าเกิดคุณเคยดูหนังนะผมเคยเล่นเรื่องไฟสุมสวง
นี่ครับ เพื่อนผมเป็นพระเอก
ฟืน
โถ
ทา
ปืน
อ๋อตัวเด่นเลย
หน้าดำ
เหรอ
ใช่
ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกผมเจ้ายืดเจ้ายืดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักตอนนี้นะทั่วประเทศไทยเนี่ยผมน่าจะคุณก็น่าจะรู้จักนะครับ
ไม่
ในเชื่อมจิต
ค่ะ
วิปลาส
ก่อนจะเชื่อมจิตน่ะมึงเชื่อมชีวิตพ่อมึงให้รอดก่อน
เชื่อมแล้วเขาเชื่อมแล้ว
พ่อเป็นอะไร
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
แล้วคุณล่ะครับคุณผู้หญิง
พ่อมันไม่ได้เป็นไร
ฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก
ชื่ออะไรเหรอครับ
ฉันเองมีชื่อว่าดวงใจ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าที่คนเขารู้จักกันเนี่ย
เสียงหวานมากเลย
เขาจะเรียกว่า
ครับ
น้องปอยนางเอกตาสระอิยะ บอกเข้าไปเลย
ซอฟต์มาก
เป็นพี่ของดวงใจมีชื่อว่าน้องดวงแจ่มค่ะ
อืม
หรือว่าที่ใครๆเขารู้จักกันว่า เทย่าคน ฮิลัง
คน
มึงพูดที่อะไรนะ
อ้าว
ขออีกรอบ
ภาษาจีนเขาว่าไงหีลัง
เขาบอกขออีกรอบ
เขาบอกขออีกรอบหนึ่ง
คน
ป้าเขาไม่ค่อยได้ยินค่ะ
หีลังไง
เอ๊ะ
เฮ้ย
อย่าจะเรื่องพี่เท
อยากตรงไหนภาษาจีนหีลังแปลว่าหูตึง
อ๋อ
แล้วถ้าหีไม่ล้างอ่ะ หูไม่ตึง
ก็หูไม่ตึงไง
ไปยืนนู้นป่ะ จิ๊บ
จะถีบอะไรหนูนะ
เอาแล้วอันนี้ตัวแม่นะคะ
เออแม่
อ่า
ยืนห่างๆนะ
ทำไมคะ
อ๋อ
ยางเริ่มออกตามรูขุมขนแล้ว
เหงื่อ
เอาเหงื่อเหรอ
นี่ตัวแม่หรือพระโคครับเนี่ย
แรงอะค่ะใช้คำว่า
ไป
ทนทนหน่อยทนทนหน่อยค่ะใครก็ได้เอาเช็ดชู่ให้กูหน่อย
พระโค
กำลังจะไป
อันนี้ไม่ได้พระโคนะคะ
คือใครครับเนี่ย
กระบือ
ก็ อ๋อ
เห็นไหม
เราจะขอแนะนำให้พวกไพร่สถุนสกุลต่ำ
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอก
ทำไมอ่ะ
อลังการขนาดนี้ อะไรก็ล้างไม่ได้
มึงอย่าไปยืนใกล้ๆนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ให้เขาสุดจมูกเขาสูดหายใจเข้าไปตีหัวหายเข้าไปทั้งหัวแน่ โอ้โหแม่เจ้าโว้ย
ใช่ใช่
ดีนะพ่อกูไม่แต่งตัวอย่างนี้บ้างอะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
สักวัน เรา จะแนะนำให้พวกท่านรู้จัก ไอ้พวกกา อย่างพวกเองอะ คงไม่ได้แอมเนื้อหงอย่างกูหรอก
โอ้โหเนื้อหง
โอ้ โหงง
แน่ใจนะว่าหง
แล้วมึงคิดเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
อ้าว
อย่าเพิ่ง
มึงจะย้ำทำไมกัน
เออเป็นหงก็ได้เอาเป็นหง
ใจเย็น ชื่ออะไรบอกเข้าไปเลย
เรา ทุกคนแถวย่านบ้านนี้ใครก็รู้จัก
อืม
เรา ลาบูบู
โอ้โห
ถึงว่าที่เอาแปะจมูกไว้เลยอ่ะ
โอ้
ไม่ได้แปะอันนี้กูอ่ะดั้งเดิม
อ๋อดั้งเดิม
ลาบูบูที่ทุกคนรู้จักหรือในนาม ตลกจมูกสละโอ
โอละชน
ใช่ที่ไหนเล่า
อ่ะแล้วเด็กๆชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะเนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อเมย์ที่ใครๆเขาเรียกว่าเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
แต่เล็กเลยนะ
คันมือคันมือ
หลานใครวะ
เอ้า
เล่นหน้าเล่นหน้า
หนูชื่อน้องเฟสค่ะ
น้องเฟสแล้วหนูชื่ออะไรคะ
อ๋อ
ชาลี
เธอเลย
ถ้าไม่เต็มใจเป็นมึงก็อย่าเป็นเลยลูกเอ้ย
อ่ะแล้วหนูคนนั้นชื่อขาวชื่ออะไรจ๊ะลูก
ชื่อน้องเซเว่นค่ะ
ว้าว
ชุดส้มชื่ออะไรนะอีกรอบหนึงชุดส้ม
ชาลี
ชื่ออะไรนะ
เหมือนจะหิวขี้อ่ะ
เอ้ยหิวข้าว
มีสอง
มันชื่ออะไรนะลูกอะไรนี่
เชอรี่กับชาลี
ยินดีที่รู้จักนะครับ
จะบอกไม่ขอไปนะ